ออร่าคุณนายเกิด 5 ราศี ดวงเศรษฐีทวีคูณ การเงินอุดมสมบูรณ์ เงินในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน อันดับหนึ่งสำหรับชาวราศีมังกร เป็นราศีที่ดวงดีที่สุดในปีนี้ ดวงดีจนคนอิจฉา ต้องบอกเลยว่า 3 ปีที่ผ่านมาทนอยู่ในความทุกข์ ทั้งการงาน การเงิน สุขภาพ แต่หลังจากนี้ไป สปอตไลท์จะหันมาหาคุณ ส่องสว่างความสดใสอีกครั้ง และร่ำรวยแบบจัดหนักจัดเต็ม คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ทั้งการงานและการเงิน จะโดดเด่นกว่าใครๆ หนี้สินหมดเกลี้ยง มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน เป็นช่วงแห่งการกอบโกยเงิน เตรียมตัวเข้าไว้ เศรษฐีใหม่จะเป็นคุณ อันดับ 2 ชาวราศีเมษ ราศีเมษ ดวงชะตาโดดเด่นไม่แพ้ใคร บุญทำมาจะเริ่มส่งผลแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการงาน จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ พลิกจากร้ายกลายเป็นรวย หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็ขึ้น เป็นเงินเป็นทอง ใครเป็นหนี้เป็นสิน หมดเนื้อหมดตัว หลังจากนี้เป็นโอกาสทองของคุณที่จะได้บ้าน รถ งานใหม่ ยิ่งใครที่ประกอบธุรกิจออนไลน์ช่วงนี้จะยิ่งประสบความสำเร็จดี มีโอกาสความรวยถาโถมเข้าใส่แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว อันดับ 3 ชาวราศีเมถุน หลังจากนี้หมดสิ้นเคราะห์กรรม หลังจากที่อดทนมาตลอด 3-4 ปีนี้ กุญแจแห่งความสำเร็จกำลังจะเปิดออก คุณได้ผ่านบททดสอบเรื่องที่แย่ๆที่สุดในชีวิตมาแล้ว ช่วงนี้จะเป็นเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในเรื่องของการงาน จะเป็นในทิศทางที่ดีมาก เพราะหลังจากนี้เป็นช่วงที่ดีของคุณที่จะการงานก้าวหน้าขึ้น มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้งานที่สร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ เจ้านายจะเล็งเห็นถึงความสำคัญ และมอบหมายงานใหญ่ให้ ทำให้คุณประสบความสำเร็จ จัดว่าเป็นอีกราศีที่ดวงดีที่สุดเลยก็ว่าได้ 4. ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดของคุณ หลังจากผ่านพ้นเดือนนี้ไป คุณจะได้เห็นพลังของดาวพฤหัสบดี ที่มาเสริมดวงชะตา ทำให้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน จะได้รับคำชมจากเจ้านาย หรือจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ยอดขายดีเทน้ำเทท่า ปังสุดๆ จะมีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน ความรวยปรากฏเด่นชัดขึ้น หลังจากนี้จะหมดหนี้สินแล้ว 5. ชาวราศีกรกฎ ดวงการงานเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ คุณจะได้รับหน้าที่ที่มอบหมายมา และคุณจะทำได้ดีเยี่ยม ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ทำให้คุณพิสูจน์ตัวตน สามารถแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ ซึ่งครั้งนี้คุณทำออกมาได้ดี เป็นผลพลอยได้ให้มีสิทธิ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หยิบจับอะไรก็สำเร็จแน่ คนที่ค้าขายออนไลน์ช่วงนี้ประสบความสำเร็จเกินคาด จะมียอดขายดี ลูกค้ามากหน้าหลากตาเข้ามาอุดหนุน ทำให้มีโอกาสที่จะร่ำรวยมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนี้ ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ จะได้หยิบจับรางวัลที่หนึ่ง คุณอาจจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่ โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ